กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ คลิปในวันนี้นั้นก็มาอยู่กับช่วงเรื่องน่ารู้ใน Roblox Ep ที่สองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลย เรื่องน่ารู้ในวันนี้เกี่ยวกับตัวละครในเกม Tower Defense Simulator โดยตัวที่ผมยกมาในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับ Minigunner Minigunner นั้นมีชื่อเดิมว่า Minigun นะครับ ตัวนี้นั้นถูกวางขายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปีคศสองพันสิบเก้า โดย Minigunner ในตอนนั้นราคาอยู่เพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วมันก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทมาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีคศสองพันยี่สิบ Minigunner นั้นจากเดิมราคา สองพันห้าร้อย บาท เปลี่ยนเป็น ห้าพัน บาท เดิมทีแล้ว Minigunner นั้นมีอัพได้ถึงเลเวล ห้า แต่ปัจจุบันเหลือแค่ สี่ และนี่ก็คือโมเดลของ Minigunner ที่ไม่ได้ใช้ เดิมทีแล้วปืน minigun นั้นไม่มีแอนิเมชันในการหมุนตอนยิง แต่มาปรับให้มันทำได้ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีคศสองพันยี่สิบ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ